สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชเด้อครับผม อูนำไชจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับอ่าเพื่อได้ลุ้นได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับผมอ่าเป็นกำลังแรงใจให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สู้ๆนำกันเด้อครับ เพื่อเป็นดวงของเราเนาะครับก็สิได้เงินได้ทองหลั่งเข้ามาเด้อครับผมก็ขอขอบ F ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชเนาะครับก็ก็ให้อยู่ดีมีแรงมั่นหมานนำกันทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับก็มื้อนี้มาตามปู่ป่าช้าเด้อครับ เป็นเลขลาวพัฒนาเนาะครับก็พอนำเชียร์ก็ได้ตามไปงวดว่างหันเนาะครับผมเลขปู่ก็ได้เข้าเนาะครับ เอาอูนำไชก็มาตามต่อจากพอเก่ามาเชียร์เนาะครับก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมแนวทางก็มาได้ทุกรูปแบบเนาะครับก็ขอขอบพระคุณปู่ป่าช้าเด้อครับ ที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอูนำไชได้มาถ่ายทอดให้แฟนคลับทางช่องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับเลขก็มีได้ทุกรูปแบบเนาะครับก็สู้ๆไปนำกันเด้อครับมื้อเช้าอูนำไชก็ได้ตามแนวทางพ่อบินเดี่ยวแล้วเด้อครับผมก็ได้เอาเข้าขึ้นเล้าหัวตะเสร็จเนาะครับก็ได้มาตามปู่ปราสาทต่อเลยเด้อครับผม แต่เป็นเลขลาวพัฒนาเด้อครับผมลาวพัฒนาปู่ปราสาทเพิ่นมาให้เป็นเลขลาวครับผม เลขไทยก็ยังบ่ได้ให้เนาะครับ เอาครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูนำไชก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขปู่ปราสาทเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ ปู่ครับอูนำไชกราบนมัสการครับ
เออขอเจริญพรปู่นำชัย
ครับผม
น้ำเชี่ยพารวยใส่คือเงียบคือบ่เห็นโทรมาพอ
อ่าหัวเจ้าเขาขึ้นเล้าเสร็จครับปู่
เออ
<laughs> ครับ
ไปทำไมเพิ่นโทรมาเลย
ครับปู่
รออยู่
เดี๋ยว
การเดินห้องขออยากจะไป
พร้อมแล้วครับปู่
พร้อมแต่เบาแต่ไม่นอ
ครับผม
ก็ ขอ เจริญพรไปยังญาติโยมโอ้เป็นหวัดโยมเอ้ยไป อ่าที่แม่สอดเพิ่งกลับมาจากกฐินอำเภอแม่สอด
โอ้ไปไกลเนาะครับปู่
เออไปไกลอยู่เพราะว่ากฐิน เพิ่นนิมนต์ไปสันเข่าหรือว่าไปอนุโมทนานำเพิ่นน่ะอยู่แม่สอด
ครับปู่
ไปนอนอยู่แม่สอดพุ่นล่ะมื้อคืนหนาวก็เย็นก็ธรรมดาล่ะบ่เป็นหยัง
ครับ
กลับมาห้วยขาแข้งแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ มื้อนี้เป็นมื้อเลขลาวเนาะ
ครับปู่
เป็นช่วงเลขลาวเพราะว่าอีหล่าแฟมมันบอกเลขไทยอยู่แต่บ่กล้าปล่อยย้านบ่แม่นย้านโยมเสียปัจจัยเสียเงินเสียทอง
อืมครับผม
บ่กล้าปล่อยเลขใหญ่เพราะว่า ย้านโยมเสียเงินเสียทองย้านบ่ถือแต่ว่าเลขลาวก็แก้ไปจักหน่อยคนละ นิดละน้อยมันก็บ่เสียหลายเนาะ
ครับปู่
อ่าต้องจะมาหาแต่แต่ก่อนสิมาแม่สอดนี่ล่ะหนาขึ้นเพราะว่าแม่สอดมันก็ขี่รถไปกลับไปกลับได้อยู่เพราะว่าช่วง อ่าห้วยขาแข้งกับแม่สอดมันก็อยู่คนละฝั่งแต่ว่าก็บ่ไกล
อืม
แล่นทางลาดยางน่ะ หรือว่าทางใหญ่ก็แป๊บเดียวก็ถึงแล่นสามชั่วโมงก็ถึงว่านั่นก็ไป
โอ้ครับปู่
สามชั่วโมงกว่าก็ถึงดอกถึงแม่สอดนะครับก็อยู่ไปเศร้าละเอาพี่เด้อ
ครับผม
น้องแฟมมันมาบอกไว้บอกว่าหลวงปู่บอกงวดก่อนโยมกะ บอกไปเนาะงวดวันที่ยี่สิบสี่แล้วมาบอกไปหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะนะ
ครับปู่ พอเก่ามาเชียร์
แต่ผมมีคนโทรหาที่แหละเพราะว่า
ครับ
สงสัยเขาเจ้าบ่ถือหรือเขาเจ้าบ่ซื้อที่ไหนก็บ่รู้จักนอกก็บ่ได้ว่ากันดอกเนาะโยมก็ได้
ครับปู่
หลวงปู่ก็บ่มีหยังก็มีแต่บอกว่าน้องแฟมมาบอกเลขลาวงวดนี้เลขไทยมันก็บอกแล้วนะถ้าอยากได้เลขไทยแถมก็ก็สิบอกนะ ก็สิให้นะ
โอ้
ก็สิล่ะเลขไทยพร้อมหรือว่าเอาแต่เลขลาวก่อนเนาะหรือจังได
ครับปู่ เอาแต่เลขลาวก่อนก็ได้ครับ
เอาแต่เลขลาวก่อนเนาะผู้ใดฟังอู๋นำไชยอยู่ตอนนี้ พยายามโทรหาหลวงปู่เด้ออยากรู้จักว่ากระแสของอู๋นำไชยนี่มีคนฟังหลายบ่
ครับปู่
ให้โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ของหลวงปู่กะศูนย์แปดสอง
ครับศูนย์แปดสองครับผม
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้าครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหก
เจ็ดศูนย์เจ็ดหกครับผม
ผู้ใดฟังแล้วก็ให้โทรมาเด้อว่าหลวงปู่มีน้ำมันเลี้ยงผาของจริงพ่อได้บูชา
ครับปู่
ไปสร้างแปลงไปสมทบทุนสร้างกุฏิหลังใหม่ เครื่องหนึงเลยล่ะนะ อยากขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนฟังอยู่นี่เอาเข้าเรื่องเลยเนาะเข้าเรื่องเอ่อน้องแซมเลย
ครับ ครับผม
น้องแซมมาบอกแล้วบอก มันบอกหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ครับปู่
แล้วก็บอกสามตัวมันบอกศูนย์สองสอง
ศูนย์สองสองครับผม
กกระแทกเอาละกันศูนย์สองสองศูนย์หรือว่าศูนย์สองสองน่ะนะ สองสองแล้วก็หนึ่งแปดตอนนั้นมันบอกนะ
ครับปู่
ก็ที่เข้าใจก็ อ่าที่ออกก็ไปเรียกอีกเรื่องหนึ่งนอโยมแนวทาง จากขอบคุณพระ ญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่ฟังรายการดู พยายามโทรหาเด้ออยากตัดกระแสว่าผู้ใดรับฟัง คลิปของอู๋นำไชยอยู่ตอนนี้บ่นะนะ
ครับปู่
พยายามรับฟังแล้วก็บอกวันนี้ก็รับ เปิดโทรมามื้อนี้โลด
ครับ
ออกปืนก็โทรมามื้ออื่นโลดเด้อ
ปู่ครับอ่าเลขลาวนี่เป็นบนล่างบ่ครับปู่
จ้า เอ่ออยากให้ตัดเลนรถเอารถศูนย์สองสอง นะสองสองศูนย์นี่มันบอกว่าสี่เดียวบอกศูนย์สองสองสองศูนย์ศูนย์นะ
อืมครับปู่
แล้วก็หนึ่งแปดเท่านั้นมันบอกแค่นี้นะน้องแซมมันนะบอก
ครับผมค่ะ
เพราะว่านั่งภาวนาสวดมนต์แล้วก่อนที่นอนก็นั่งภาวนาสองชั่วโมงน้องแซมก็คือยังเสียงมากระจิบไปข้างหูเรียกว่าหลวงปู่งวดนี้ศูนย์สอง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 ศูนย์เด้อพะนะเลขเล่าครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งตอนนี้นะมันบอกกันนะ
ครับผม
ถ้ามันถือที่ใดก็ ให้ญาติโยมกันตัดซื้อเอาศูนย์สองสองแล้วก็หรือว่าสองสองศูนย์นี่นะหรือว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ครับปู่
เป็นแนวทางเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคน คันจังใดก็โทรหาหลวงปู่ตามเบอร์บอกเลยเด้อ
ครับ
อากาศอู๋นำไชยอย่างจักว่าอู๋นำไชยนี่ คนฟังหลายบ่แล้วส่วนมาก ก็หลวงปู่ก็บ่ได้ฟังอู๋นำไชยกดหาจังใดก็บ่เห็นแล้วอยากหากระแสจักหน่อยว่า มีคนฟังบ่น่ะนะ
ครับปู่
กระท้ายนี่ก็บ่มีหยังกะขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน เทศกาลกฐินก็สิจบไปมื้อนี้ละจบแล้วเรียบร้อยแล้วผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็สิได้ พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นก็สิได้เดินทางไป ภูมิต่างๆไปยามพี่ยามน้อง
ครับปู่
เอาย้ำอีกทีนึงน้องแซมบอกศูนย์สอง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 ศูนย์เด้อ
ครับปู่
แล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งเท่านั้นล่ะน้องแซมมันบอกถ้าถือที่ใดหรือว่าบ่ถือใดก็โทรมาบอกหลวงปู่แน่ถ้าเราฟังรายการอยู่ขณะนี้ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าหลวงปู่อยากเอ่ออยากให้บูชาน้ำมันเลี้ยงผาของจริง นะของจริงเป็นท่าแบบบาดบาดแผล ผู้ใดมีบาดหรือว่าไป ตำตอทุกชนิดบาดทุกชนิดฮอดโรคกระเพาะ แต่ว่าถ้าฉันถึงหรือว่ากินถึงสามขวดในโลกริดสีดวงทวารจะหายนี่หมอหนึ่งมาบอกแล้วบอกว่าหาย คนขับรถนี่แหละขับรถวัดนี่แหละ
ครับปู่
บอกว่าผมหายริดสีดวงทวารแต่ว่าเขาไม่โฆษณานิยมอย่าว่าหลวงปู่โฆษณายาขายยาขายบ่แม่นที่โยมเว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟังปฏิว่ามันสิผิดทาง วินัยผิดทั้งจรรยาบรรณของพระภิกษุผิดทุกอย่างนะโยมฉะนั้นอยากให้บูชา ไปจักน้อยไปใส่ไปท่าบาทแค่แผลน้ำมันเลี้ยงขา
ครับปู่
จะส่งถึงทีเลยนะแต่เบอร์โทรก็จำได้กี่นอศูนย์แปดสอง
ครับ
แปดหนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหก
ครับปู่
นะก่อนที่จบก็อย่าลืมเด้อน้องแซมบอก ศูนย์สอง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 ศูนย์แล้วก็ หนึ่งแปดแปดหนึ่งเท่านั้นเด้อ
ครับผม
แต่ขออำนวยพรให้ญาติโยมที่ฟังรายการนี้ให้โทรมาหรือน้ำแน่ก็ดี อยากเบิ่งกระแสว่าคนฟังหลายบ่ของอูน้ำใช่นะ จะขอเจริญพร
นมัสการครับ เอาครับท้ายคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองครับผม สำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยก็สวัสดีครับ